เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาดิทุกคนมาดิใครอยู่ใครอยู่ใน stream ผมใครอยู่ใน stream ผมมาดิก่อนอยู่ปะเนี่ยอยู่ใน stream ปะเนี่ยคนนี้อยู่ใน stream ปะเนี่ยอยู่ใน stream ปะเอ๋ มาแล้วว่ะเรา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 รวมทีมไปแล้วเฮ้ยมาแล้วสามสี่คนแล้วเฮ้ยเขากระดูกดีกว่าเขากระดูกเลยเขากระดูกเลยไม่มีเสื้อแดงหรอไม่มีเสื้อแดงกันหรอเฮ้ยนี่เสื้อแดงด้วยโอเคขอบคุณครับผมครับเอ้ยได้แล้ว มาแล้วหนึ่งสอง สองคนสามคนเฮ้ยมีคนสามคน โอ้โห พวกเราแม่ง
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
มาเรียงเรียงเรียงแถวถ่ายรูปเรียงแถวถ่ายโอ้โห โคตรเยอะ มีท่านี้ป่ะมีท่านี้ป่ะมีท่านี้ป่ะท่านี้มีป่ะ
มีมีครับมีมีเอามาพอดีเลย
หรือว่าเนี่ย
โอ้โห
ป้าป้าป้า
โอ้โห ขาดปะล่ะขาดปะล่ะขาดปะล่ะเราเราขาดปะล่ะเราแบบว่าหน่วยหน่วยขาดปะล่ะ อะไรอะไรอะไรขาดอะไรขาดอะไร เออขาดไปขาดไปขาดไป หน่วย กูว่ากูรอเพจใหญ่จับเลยว่ะนะเพจใหญ่ต้องเห็นเพจใหญ่ต้องเห็นดีกว่า
นี่ฮะเฟสอัพ
เฮ้ย แล้วตรงนี้อะไรกันเนี่ย
เอ้ยคุณทำอะไรกันแล้ว
โอ้โห
โอ้โหชนลงคมต่อยมวยแล้ว เฮ้ยทำอะไรกันฮะ
อันนี้น่าจะเป็นแฟนๆของทางด้านของ Life for Fun หรือเปล่านะมีเนี่ย Life for Fun ครับมีหนมมี จี จี คือถ้ามีรถขับมาสักคันนึงผมบอกเลยตายหมู่
เออผมก็ว่างั้นบุฟเฟ่เลยเหมาเลย
ไอ้ขัน
อุ้ย ด้านหน้ามีรถ
ไอ้ยืน
ด้านหน้ามีรถ
ไอ้แบบตัวอะไรเลื้อยก็ไม่รู้เนี่ยว่าตัว ไอ้เอ้ยอะไรวะเนี่ย เราไม่เราไม่เน้น นี่ถ้าเกิดว่าเขาขับรถมาเหยียบปัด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 คิวขึ้นเลยเนี่ยเล่นอะไรกันอ่ะมันเป็นการแข่งของทางตัวเกม พับจี ครับ พับจี เขาจัดแข่งขึ้นมานะเป็นกิจกรรมที่ ให้เหล่าสตรีมเมอร์แปดท่านนะครับแล้วก็คนดูไปร่วมยิงกันนะแล้วก็เอา UC เป็นเงินรางวัลนะครับแต่ว่าวันนี้เราแบบว่ารวมทีมกับคนดูนะตกลงกันแล้วว่าจะไม่ฆ่าคนนะจะไม่ฆ่าคนเราจะแบบว่าค่อยๆคานเข้าวงแล้วก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นกัน อุ้ยอุ้ยมีคนยิง อุ้ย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  เฮ้ยทุกคนเราต้องไปแล้วแยกตัว แยกตัว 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 ทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนนี่มันเหล่าวีรบุรุษเดี๋ยวแบบย่องย่องย่องทุกคนต้องย่องตามเราแน่เลย คนจะต้องย่อง <laughs> ย่องหนึ่งแล้วย่องหนึ่งแล้วมีคนตามตามย่องสองมีคนย่องสอง โอ้ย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 ไม่นะไม่บอดี้บอกบอดี้บอก บอกแตกแล้วบอกแตกแล้วโอ้โอ้อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ยมีคนโดนยิงอู้อู้จะจะหมดหลอด วิ่งกันอยู่หายไปสามคนไม่นะสามหกเจ็ดแปดหายไปสองคนแล้วอ่ะ หายไปสองคนแล้วล่าสุดครับทุกคน ฝั่งขวา เฮ้ยมีคนอยู่ด้านหลังเรามีคนอยู่ตรงนี้เอ้ยระวังไม่ไอ้ดงโดนยิง
โอ้โหแล้ว เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
บุฟเฟ่
เอ้ย
บุฟเฟ่ผ่านมาทางนี้
เอ้ย
เจอบุฟเฟ่
โอ้โหแล้วหนมไปแล้วครับ
เอาเข้าบ้านเข้าบ้าน safe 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 เรา safe เรา safe ไปทุกคน อย่าอย่ายิงนะอย่ายิงเขานะอย่ายิงเขานะเราอย่ายิงเขานะ มันมีคนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยผมได้ยาเฮ้ยขอบคุณครับผมครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงครับนี่โอ้โหสังคมคนรักกันนะแบ่งยากันด้วยครับ
แบ่งยาด้วยนะ อะไรกันวะเนี่ย
อิติปิโสภะคะวา
ใครไม่สวดมนต์วะทุกคนมีแผนยังไงบ้างทุกคนมีแผนยังไงบ้างเราเรามาประชุมแผนกันก่อนเอาไงเอาไงดีเอาไงดีคือมันยิงเราแบบยิงเราไม่เอาอะไรเลยอะเราออกซ้ายเราออกเราออกซ้ายเราไปเล่นแบบว่ากลางทุ่งโล่งปะ
คานคานครับพี่
รอดแน่รอดแน่เฮ้ยนี่ไงเขาตามมาแล้วอุ้ยอะ ไม่
ทำไม
ไม่ หมัดเดียวไปเลย ไม่ โอ้โหหมัดขวากู หมัดขวากูโคตรแหลกเลยโอ้มาแล้วมาแล้วดิคนนี้มาคนนี้มาเร็วคนนี้มาเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเอ๋ยมีคนรวมทีมมีคนรวมทีมสวัสดีครับผมสวัสดีครับถ้าถ้าจะอยู่ทีมนี้ต้องไม่มีปืนนะครับถ้าอยู่ทีมนี้ต้องไม่มีปืนนะไหวไหมไหวไหมไปไหมไปไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทิ้งปืนครับ
เออไปเราเราได้เพื่อนมาเราเสียนายทหารไปหนึ่งเราได้เพื่อนกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ฝนนะครับไปเก็บได้ด้วยโอ้ยแล้วด้านหน้าเกิดอะไรขึ้น
เจอแก๊งครับผมเจอเดอะแก๊ง
โอ้โห
เจอเดอะแก๊ง
แล้วฝั่งนี้เอาปืนออกมาเล่นไหมอยากรู้เจอคนขนาดนี้ครับ
ผมว่าอาจจะมีเก่งๆยาวเข้าร่วมเงี้ย
เออ กำลังคิดอยู่ในใจว่าเอา
เข้าร่วมไม่ต่อต้านเรื่องนี้
กำลังคิดอยู่ในใจว่าเอาดีไหม
เรื่องที่จะเข้าร่วมครับผม
อ่าวิ่งวิ่งวิ่งหนีแล้วครับวิ่งหนีแล้วครับเอาไง เอาไง
ไม่ไม่เขาเขา drop ปืนหมดแล้วเขา
เขาเขาน่าจะเจเจรจาอยู่นะฝนบอกจะเข้าร่วมหรือจะไงฮะ
drop เออนะฮะเข้าร่วมเข้าร่วมเรื่องที่จะเข้าร่วมไม่ต่อต้าน นะครับผม
โอเคโอเคเอ้ยโดนลุมอยู่นะทำไปเล่นไป
นี่ฮะ เข้าร่วม
อ๋อเข้าร่วมไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้โห
นะฮะโอ้ เจ้าต้องเข้าร่วมอนาคิน
ฝูงชนตรงนี้ฮะไปตรงไหนก็กลืนคนหมู่น้อยเข้าไป
ใช่ฮะ
ตอนนี้เหลือกี่คนวะหนึ่งสองสามสี่เหลือสี่คน เฮ้ยนี่อีกคนนึงอยู่นู่นอีกคนนึงอยู่นู่น ไปนะนายต้องรอได้เพื่อนนายต้อง
ชิบหายแล้ว
นายต้องรอได้ได้โอเคลง
มียาปะใครมียาปะใครมียาปะ
ผมไม่มีเลยว่ะผมแบบตัวเปล่าๆเลย
เหลือสิ่งเดียวแล้วเนี่ย
เออไอ้เฟิร์ส
อุ้ยเข้ามาเล่นในอุโมงค์แล้วตรงนี้เจ้ามาร์ท
แจกของกันอยู่ฮะแบ่งแชร์ทรัพยากรที่มีน้อยนิดนะ
โอเคเข้ามาแอบเข้ามาแอบยาก็ไม่มีนะ
เน้นคอนเทนต์
แล้วดูสภาพแต่ละคนนะ
โอ้โห
อ้าวเจออีกคนหนึ่งเฟิร์สยังไงครับไปทำอะไรตรงนั้นคนเดียว
หลงทางหรือเปล่าอันนี้น่าจะยังอยู่ในแก๊งนะฮะ
เจอเพื่อนไหมเนี่ย น่าจะเป็นหน่วยสเกาแล้วเรียบร้อยไอ้นี่มันไม่
นี่ไงโอ้โห หาข้อมูลหาข้อมูล
ไอ้นี่มันไม่เล่นด้วยฮะไอ้มวยเนี่ยแล้วตรงนี้มี ที สามสาม รออยู่อีกตัวหนึ่งฮะมีไปทำอะไรสโมกกล่องอะ
ครับผม
เหลือแค่กี่คนเนี่ยสามหกคนโอ้โหจากสิบห้าเหลือหกคนโอ้โหวง วงแม่งแบบวงแม่งที่แบบเกิน
ดูการแก้เกมของทีม Life for Fun ดีกว่าว่าเขาจะเล่นกันยังไงครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะต้องวิ่งไกลมากๆเพราะวงเนี่ยลงไป military base แล้วนั่นเอง
เออ
ไม่มียาแบบนั้นแน่นอนครับ
โอ้แล้วอย่างไกล
แหม
อ่ะวิ่งไปฮะเป็นขบวน
ผมว่าผมว่าวงไม่ได้ว่ะจริงคือแบบวงมันแบบว่า มันไกลอ่ะมันต้องมีรถอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่ไงรถรถเราเจอแล้วเจอแล้ว มันคือทางรอดเดียวของเรา เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนเอารถ มีคนเอารถไปด้วยรอก่อนไปด้วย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 รอด้วยใครมันใครมันไปด้วยอย่าเพิ่งไปรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเออไปด้วยไปด้วยไอ้ ตีมา ใครวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ย
ผมอยากดูแก๊งเมื่อกี้มากเลยฮะแก๊งปุถุชนนะผมที่ไม่พกปืน
นั่นดิครับ อืม
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างฮะเดอะแก๊งของเขาเนี่ยเอ้ามาแล้วเดอะแก๊งนะฮะตรงนี้
เออ โอ้โหแล้ววิ่งจุ่มวงแบบนี้จะรอดหรือเปล่าวงสามครับยาก็ไม่มีผมว่าน่าจะเกิดการฆาตกรรมหมู่แล้วโดยกะโดยวงเนี่ยแหละ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเจอรถเจอรถเจอรถทุกคนเจอรถนะตรงนี้
ไปแต่พาไปได้แค่สี่คนนะฮะ เอาไง
พี่รู้ครับ
ใครคือผู้ถูกเลือกครับ
นะฮะนี่วิ่งไปหาน้ำมันมาให้เพื่อนด้วยนะครับผมโอ้โหนะฮะ
ใคร จะเอาใครไปด้วยคำถามเนี่ย
คนที่วิ่งไวที่สุด <laughs> เฮ้ยคือรถได้คนเดียวนะฮะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเคฝนขึ้นได้บานาน่าได้มังกี้อะขึ้นหลังคารถไปนะ <laughs> มังกี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้
เราจะไม่ลืมนายเลย เราจะไม่ลืมนายเลย
วิ่งมาด้วยกันนะ แต่ไม่ได้ไปด้วยกัน
<laughs> คนนางสารเลยดูภาพ
เรารอดว่ะเราเหลือผู้รอดเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไม่ขึ้นขวาออกขวาไปออกขวาไปโอ้ย เอ เค ด้วย เอ เค ด้วยแล้วกูอยู่หลังไม่อย่ายิงกูอย่ายิงกูอู้อู้โอ้โหรอดเฉยรอดเฉยเฮ้ยส่งผมตรงนี้ได้ไหมส่งผมตรงนี้ได้ไหมหาที่ในบ้านนี้มีคนอย่าอย่าส่งผมตรงนี้อย่าส่งผมตรงนี้ยิบชิบป่ายแล้วมันมีคนโอเคโอเคอ่ะเฮ้ยเชี่ยวโอ้แล้วแบบปากกลางวง โอเคโอเค เฮ้ยนายนายถ้าถ้าถ้านายจะอยู่ทีมเรานายต้องไม่มีปืนมันคือกฎ ได้ไหมได้ไหมเออ เกณฑ์ เกณฑ์ทหารเฮ้ยไม่นะมันมีคนชิบหายแล้วผมว่าไปแล้วแน่ๆเลยคนนั้นอะ ทุกคน เอื้อตัดใหญ่โดนแล้วโดนแล้วเอื้อ ตรงตรงแบบว่าตรงหน้าเราอะมีคนจอดรถหนึ่งคนทำได้หรือเปล่าเฮ้ยมีเพื่อนมาใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยเอ้าเฮ้ยทีมเสริมทีมเสริมเอ้ยจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงลงมาลงมาไปจะเฮ้ยจะชนกู รอก่อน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 มันมีคนมันมีคน
โอ้โห Life for Fun ยังอยู่นะ
ใช่ครับ เฮ้ย รอดมาได้ฮะแก๊งนี้เขาไม่ใช้ปืน
เออ ต้องบอกโชคดีที่เจอรถ
อ๋อนะฮะแก๊งนี้ไม่มีปืนมังกี้มังกี้
เป็นคน เอ้ย
มังกี้
เอ้ย
โอ้ยรอดมาได้
นายมาได้ยังไงมังกี
<laughs>
้
เมื่อกี้โดนทิ้งนะ
โอ้โห
เมื่อกี้โดนทิ้งคนนี้
เฮ้ย
นะฮะกลายเป็นวีรบุรุษของทีมแล้วตอนนี้เพราะว่ารถคันเก่าเนี่ยน้ำมันหมดไปแล้วนะครับ
ปา ปาฏิหาริย์มีจริงครับมายังไงครับมังกี้
มันมีตัวนอนอยู่ตรงเนี้ยเขาเขาจะเขาจะเขาจะช่วยเราได้ไหมอ่ะ
พี่ทิ้งผมอะ
เขาเขาเป็นใครวะ เขาจะต้องแบบว่า เขาต้องรู้ได้เลยสวัสดีครับเอ้าเอ้าไอ้ตัว คนที่สองตายที่บัตรกู ไม่ เข้ากกคอตายไปเลย เราขอโทษไอโอ้โหเต็มข้อเลย
ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเหลือประมาณห้าคนแล้วเป็นแก๊งทางด้านฝั่ง Life for Fun สี่คนเนี่ยเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาจะทำไงต่อยกันเองเหรอ
เออ เออ
<laughs> ต้องฆ่ากันเพื่อเอาของนะตรงนี้เอาแล้วเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนต่อย
นะ เอ้ยฝน
<laughs> เอา
ฝนทำอย่างนี้ได้ไง
นะ เรียบร้อยนะครับผม
เอ้ย
ชาปนกิจไปหนึ่งศพฮะตัด
นี่เกลียดอะไรกันมาหรือเปล่าทิ้งเขาไม่พอยังไปต่อยเขาที่ <laughs> เออเอารถมาเสิร์ฟด้วยนะและเรียบร้อยครับมังกี้ฮะโอ้โห
ตัดคู่แข่ง เอารถมาให้ด้วยตรงนี้ต้องขอบคุณมากนะฮะ โอ้โห
เฮ้ยเราต้องกระจายความเสี่ยงแยกย้ายไปแยกย้ายไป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  ไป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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อย่าเพิ่งยิงโอ๊ย จบไปรอดเฉย
มาแล้วตรงนี้นี่ฮะโดนเคาะของจริงฮะ
โอ้โห แข่งนี้
ไปไหนไปไหนฮะเมล่าบอกไปไหนแต่ว่าหมดแม็กไปยังไม่ได้โอ้โหมีคนเป็น
ถามจริง เฮ้ย
โล่มนุษย์ให้ด้วยครับ
เขาเรียกว่าใช้วิชานินจาเนี่ยฮะแยกล่าง
โอ้โห
โอ้โหทำให้ศัตรูสับสนครับจะยิงคันไหนดีฮะมาสองคันพร้อมกันเอาเรื่องนะทุกแผนการ
ครับผมโล่มนุษย์นะตรงนี้นะ
แล้ว Life for Fun ไปไหนแล้วฮะ
น่าจะขับรถนำไปก่อนนะเมื่อกี้
เรารอดมาเรารอดมาได้ยังไงโอ้เราอยู่แล้วเราอยู่ในวงด้วยทุกคนเราไม่อยู่ในวงด้วย เฮ้ยแล้วเราติด top สิบได้ด้วยว่ะทุกคนทำเป็นเล่นไปนะ แล้วรอดมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยนู่นมันยิงมันตอนนี้เขากำลังตัดกำลังกันอยู่ เออ เฮ้ยสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มีคนลงมีคนลงสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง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 โอ้โห โอ้โห เอาเกิน
ฮัลโหลนะฮะนี่มองลงไปเรายังเห็นเลยนะครับผม
เอาแล้วโดนยิงไล่มาสองต้องขับรถเข้าไปแอบแล้วเจอเอาไง
แล้ว เจอคนนอนอยู่สองคนยังไง
ขอเข้าร่วมกลุ่มตอนนี้ทันไหม
เอาเอามีปืนอันนี้เขาแก๊งไม่มีปืน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เขาแก๊งไม่มีปืน
โอ้ย
โอ้คือถ้าทั่วไปจะเจอแบบอยู่สองคนน่าจะไม่สู้ฮะ
เออ
แต่พอเห็นไม่มีปืนหรือเปล่าตรงนี้นะ
นั่นสิครับ
โอ้โหใส่เฉยเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วครับถือว่า
พี่ก็วิ่งใส่เลยครับ
มาได้ไกลนะ Life for Fun โอ้โหน่าเสียดายเจอคนโฉด
เนี่ย โอ้โหเจอคนโฉดนะผม
เอาสุดเกิน ไม่มีคอนทงคอนเทนต์เลยโอ้โหเรียบร้อยได้ที่สิบเอ็ดว่ะทุกคน